คำถามก็คือว่า เราเราจะยกระดับคุณภาพการศึกษาเนี่ยให้มันสูงขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้ในเครือข่ายของเรามีหลายระดับตั้งแต่ระดับ ถ้าดูในสายประถมเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่สพทจนถึงเขตพื้นที่จนถึงโรงเรียน เราเรามีพลังของเครือข่ายนี้เราจะเอาพลังของเครือข่ายตรงนี้มามาช่วยในการ ในสร้างตัวขับเคลื่อนในระดับอุดมศึกษาซึ่งซึ่งเป็นแหล่งผลิตครูและแหล่งพัฒนาครู คำถามก็คือว่าเราจะเราจะติด ติด อาวุธทางปัญญาจะสร้างความรู้สร้างทักษะให้คุณครูเขาเขาปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนได้อย่างไร ตรงนี้ผมมองว่าโจทย์ใหญ่ก็ยังอยู่ที่ครูอยู่เพราะงั้นในในการรวมมือ พลัง รวมพลังของเครือข่ายทั้งระดับมหาลัยทั้งระดับสายประถมศึกษาตรงนี้ก็น่าจะเป็นเป็นกลยุทธ์ตัวหนึ่ง วิธีการที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในการที่จะขยายเครือข่ายก็คือ เราเราใช้แหล่งความรู้ในระดับในระดับอุดมศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมของแหล่งความรู้ในการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างครูผู้บริหารโรงเรียน ตรงนี้มามาสร้างแนวโน้มทางการวิจัยในระดับต่างๆในระดับปโทปเอกตรงนี้ โดยเอางานวิจัยที่อยู่ในระดับโรงเรียนจริงๆ เป็นงานวิจัยที่ใช้โจทย์ที่อยู่ในโรงเรียนโจทย์ที่อยู่ในระดับการศึกษาโจทย์ทางด้านการศึกษาตรงนี้มามาเป็นโจทย์ใหญ่แล้วก็ขยายเครือข่ายวิธีการต่างๆออกไป ตรงนี้น่าจะเป็นเป็นการนำความรู้เรื่องของกระบวนการวิจัยที่นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้ในในระดับที่ ถึงพื้นที่จริงได้ตรงนี้น่าจะน่าจะเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งในการที่จะ ช่วยกันแก้โจทย์ปัญหาการศึกษาของเราได้ส่วนหนึ่งครับ